50,000รถตู้โอ๊กหน้าร้านขายอยู่แสนกว่า
Family จบไป 40,000 กว่านะพี่
แล้วไอ้คันยังไงนะ
Family โตโยต้า
แฟมิลี่คืออะไรพี่
Family โตโยต้ารถเก๋ง
แคมรี่
เอา Camry
อ๋อบ้านพี่เขาเรียกโตต้าแฟมิลี่เว้ยเฮ้ยลูกค้าคันที่20ครับแจกฟรีผมอยากแจกก็แจก สวัสดีครับ สวัสดีลูกค้าทุกท่านนะครับตอนนี้ลูกค้ากำลังเข้าสู่เพจสยามอินเตอร์การประมูลง่ายๆ
ใครๆก็ประมูลได้ครับผม
เย้โอเคชอบตอนนี้แหละดูเหนื่อยน้อยสุดละมอเตอร์ไซค์วันนี้มีกี่คันครับพี่
30 คันครับ
30คัน
ครับผม
มอเตอร์ไซค์30คันแล้วรถยนต์อีก3คัน
3 คัน
น่าสนใจมากเลยครับลูกค้านะครับ
ราคาน่าฟังมากกว่านี้
ล่าฟังนี่คือแพงโคตรๆใช่ไหม
ถูกพี่
ถูกเลยโอเค50,000รถตู้โอ๊กหน้าร้านขายอยู่แสนกว่า
Family จบไป 40,000 กว่านะพี่
แล้วไอ้คันยังไงนะ
Family โตโยต้า Family โตโยต้ารถเก๋ง
แฟมิลี่คืออะไรพี่ แคมรี่
เอา Camry
อ๋อบ้านพี่เขาเรียกโตต้าแฟมิลี่เว้ยเฮ้ยครั้งที่แล้วพี่โฟกที่เราประมูลไปอ่ะประมูลจบ 50,000 มีคนมาขอซื้อลูกค้า 60,000 เว้ยเฮ้ยอย่างนั้นเลยนะแต่เขาไม่ขายเขาจะขาย 150,000ลูกค้าเข้าใจวิธีการขั้นตอนแล้วนะครับดังได้สแควร์อะไร โอเคพี่ลิ้นพันกันโอเคอะไรพี่
ข้อมูลหายพี่
ข้อมูลหายข้อมูลอะไรพี่
เดี๋ยวแล้ว
ดีมากครับพี่แก นะ 1,700แล้วโอเคพร้อมหรือยังอายุอะไรดี กูถามลูกค้า พร้อมแล้วเดี๋ยวเริ่มประมูลเลยนะครับจากบริษัทสยามอินเตอร์ประมูลการประมูลครั้งที่ ลืมเตรียมกันพี่ลืมเตรียมกันป้ายแดง 70,000 กว่ามือสองตัวนี้เท่าไหร่ครับพี่
คาล่าสุด 40,000
ล่าสุดตั้งกัน 40,000 กว่าแล้วเปิดราคา 26,000 28,000 บาท 29,000 บาท 29,000 บาทนับ1 29,000 บาทนับ2 29,000 บาทนับ3ครับ
ตัวนี้เป็นเวฟ110i สตาร์ทมือนะตัวนี้นะฮะเป็นรถปี 2018 นะ
เว็บไอครับคนนี้เปิดราคา 25,000 บาทครับโอเคครับรถ2ปี
ครับ
2018 ป้ายแดงอยู่ 47,000 นะครับตอนนี้หน้าร้านขายอยู่ 30,000 กว่าลูกค้าเก่าคาถาวุฒิซื้อไปขายเคาะเลยอย่าเสียเวลาครับ 28,000 บาท ไม่ต้องเข็นหรอกเอามาจอดตรงนี้แหละเฮ้ยต้องเข็นไปโทษทีต้องเข็นเพราะว่าเดี๋ยวมันเกะกะวันจันทร์ประมูลต่อพี่โทษครับโทษพี่เข็นครับ ให้เข็นครับพี่เข็นไปจอดที่เดิมอุตส่าห์ปฏิเสธกูอีกนั่นแหละ
ตัวนี้เป็น Super Cub นะฮะรถปี
โอ้สวยมากครับพี่
2019 รถใหม่อยู่ 47,000 เมื่อก่อนมือสองตั้งอยู่
47,000
35,000 แต่ตอนนี้ 3 ปลายๆนะ
ตอนนี้ 3 ไปปลายหมดแล้วถูกขาดทุนด้วย 2,000 บาท 29,000 บาทนับ1 29,000 บาทนับ2 29,000 บาทหน้าร้าน 30,000 ปลายนับ3ครับ
MX นะฮะเป็นปีรถ 2018
MSX นะครับพี่รถสวยคันนี้แววสวย 25,000 29,000 บาทคุณดูสิทธิ์นะครับโอนเงินวันนี้นะครับนับ3ครับ ข้างหน้าลูกค้าครับวันเสาร์หน้าเจอกันครับแพตตี้ประมาณ3คนนะครับเอาแพตตี้มารีวิวรถแทนนะครับผมเดี๋ยวยืนดูแพตตี้ดีกว่า
ตัวนี้จะเป็น MXX นะตัวนี้ปีใหม่นะพี่
ปีใหม่
2019
2019 ครับมาแล้วครับเปิดราคา 29,000 บาทครับ MSX นะครับ 31,000 บาทคุณเจตนะครับนับ 3 ครับ
เป็นลายพิเศษ
ลูกค้าครับพันเดียวครับลำดับที่ 17 ครับ 1,000 บาทครับหน้าร้านมือ2ขาย 18,000 18,000 เราไม่ขาย Honda Click ครับเหมือนเดิมครับเปิด 6,000 บาทครับ
ถ้าเกิดว่าตอนนี้มันเป็นปีเก่าถ้าขายหน้าร้านตอนนี้ประมาณเกือบ
ครับ
20,000 ได้
20,000 เลยเหรอโอ้โห คุณกรูนะครับโอนเงินวันนี้ครับ 11,000 บาทครับ 11,000 บาทนับ1 11,000 บาทนับ2 11,000 บาทนะครับพี่ผมขายแล้วนะนับ 3 ครับ ตามสภาพเลยนะครับลูกค้าเปิดไป 8,000 แล้วกันครับ
เป็นสกูปปี้ตัวแรกที่ออกของตระกูลสกูปปี้มาเป็นลายแรกเลยนะแต่ว่าตัวแรกๆเนี่ยเครื่องดีมากๆเลยนะ
พระสิทธิ์นะครับ 13,000 บาทตามสภาพนะครับ 13,000 บาทนับ1 13,000 นับ2 13,000 บาทนับ ป้า พาเขาช้อปปิ้งเรียบร้อยใช่ไหมโอเคลูกค้าโอเค4คันเหรอเฮ้ยพี่ขอบคุณมากเฮ้ยคนละคันเลยเหรอขอบคุณมากพี่
ไม่แพงหรอกเอาไปใช้ได้
ลูกค้าคันที่ 20 ครับแจกฟรีผมอยากแจกก็แจกต้องแชร์ครบ5กลุ่มแล้วขึ้นหัวว่ารถมือ2ราคาถูกต้องสยามอินเตอร์การประมูลและตอบคำถามเราว่ากระบะเริ่มต้นคันเท่าไหร่
เป็นสกูปปี้ 2017 นะฮะ
ป้ายแดงเท่าไหร่พี่
ป้ายแดงตัวนี้ก็ 50,000 กว่าพี่
50,000 กว่าเปิด 18,000 ครับลูกค้า คุณสมใจแซ่ซิ่งทำให้ติดด้วยนะพี่นะ 21,000 แซ่ซิ่งนับ1นับ2นับ3ครับพอแล้ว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  21,000 พอแล้วเดี๋ยวมากไปแพงไม่เอาไม่เอาหน้าร้านขาย 20,000 ปลายเองโอเค มาก็วันนี้เราประมูลไปเนี่ย33 คันรถยนต์3คันเปิดราคา 30,000 บาทจบไป 60,000 และอีกคันหนึ่งจบ 27,000 28,000 รถยนต์นะพี่นะแต่ confirm ว่ารถยนต์สตาร์ทติดขับได้ทุกคันแล้วมีแจกมอเตอร์ไซค์อีก1คันโหเหนื่อยมากลูกค้าครั้งหน้าผมเอาแพตตี้มาทำดีกว่าผมไม่ทำแล้วผมเหนื่อย
แพตตี้50 กว่าไหมพี่
แพตตี้50 กว่าเอามา2คนวันนี้รถมอเตอร์ไซค์30 คันข้างหน้าเอาอยู่สัก5คันพอพี่เรามีประมูลอย่างนี้ทุกวันเสาร์นะครับผ่าน Facebook Live แต่มีหน้าลานนะครับในวันจันทร์กับวันศุกร์เป็นรถยนต์วันศุกร์วันจันทร์นี้มีรถอีกประมาณ130 กว่าคันพี่มอเตอร์ไซค์วันพุธอีกประมาณ100 กว่าคัน
สวยมากเลย
นะครับวันนี้ผมขอบคุณลูกค้าทุกท่านนะครับและลาไปก่อนนะครับจากพี่สมชายและผมเอ็มนะครับและน้องๆทีมงานทุกคนนะครับขอบคุณนะครับพี่สวัสดีครับสวัสดีครับ